กสูตรให้หน่อยได้ไหมทำกินเองทีไรแห้งแข็งกระด้างไม่อร่อยเลย ยิ่งซื้อกินคือรสชาติไม่ถูกใจเอามากๆ อยากได้สูตรแบบนี้ไปทำกินบ้าง จริง ๆ อาหารมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำสูตรแบบไหนนะ แต่มันอยู่ที่เราคัดวัตถุดิบยังไงมากกว่าเพราะสูตรสามชั้นแดดเดียวไร้หนังของทางร้านจะใช้หัวเชื้อน้ำปลาเคี่ยวนะ และก่อนที่จะเคี่ยวหัวเชื้อน้ำปลาเนี่ยเราจะตั้งกระทะให้ร้อนจัดๆจนออกควันเลยนะ วิธีการทำแบบนี้มันจะทำให้หัวเชื้อน้ำปลามีกลิ่นหอม ตัดเลี่ยนกับความมันของสามชั้นได้ดีมากๆสูตรอาหารของทางร้านนั้นจะไม่ได้เน้นปรุงเยอะเลยนะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่หัวเชื้อน้ำปลา น้ำตาลปี๊บแล้วก็ชูรสเคี่ยวกับหัวเชื้อน้ำปลาให้มีกลิ่นหอม เวลาเคี่ยวหัวเชื้อน้ำปลาเนี่ยให้เปิดไฟแรงๆเพื่อให้น้ำปลามีกลิ่นหอม พอเคี่ยวไปสักพักก็ดูว่าความเข้มข้นของน้ำปลาได้ที่แล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นจากนั้นเราจะมาหาสามชั้นกันนะ อันนี้เป็นสามชั้นไร้หนังนะ ทางร้านจะเลาะหนังออกเพื่อให้สามชั้นไม่มีความเหนียวนะแล้วก็นำมาหมักได้เลยนะ หัวเชื้อน้ำปลาพักไว้ให้เย็นก่อนค่อยนำมาหมักนะคะอันนี้เราจะคลุกเคล้าแล้วเอาหมักไว้1คืนค่อยนำไปตากข้อสำคัญเวลาคลุกนะน้ำซอสเนี่ยให้คลุก3ชั้นให้ทั่วทุกชิ้นนะคะ เพราะถ้าเราคลุกไม่ทั่วเนี่ยน้ำซอสมันจะไม่ทั่วถึง จากนั้นเราจะหมัก3ชั้นไว้1คืนนะเพื่อให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อแล้วก็หมูไม่เหนียวไม่แข็งไม่แห้งกระด้าง มีความกรอบนอกนุ่มในหลายๆ คนมักจะถามว่าตากยังไงให้3ชั้นสีสวยทำ3ชั้นยังไงให้ออกมาสีสวยน่ากินคือทางร้าน